นึง
อืม
กับเวทีประกาศผลรางวัลภาพยนตร์ไทยนะครับ เวทีสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ ปีนี้มาในคอนเซปต์ Season Change นะครับ
อืม
ซึ่งจัดขึ้นที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยสยามพารากอนนะครับ เมื่อคืนนี้เอง ก็มีรางวัลทั้งหมด สิบเจ็ด สาขาด้วยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีภาพยนตร์ไทยที่เข้าฉายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมส่งชื่อเข้าชิงทั้งหมด สี่สิบแปด เรื่องด้วยกัน แล้วก็ยังมีรางวัลพิเศษ สาม รางวัลด้วย
ค่ะ ได้แก่รางวัลสุพรรณหงษ์เกียรติยศ Lifetime Achievement Award นะคะ ได้แก่คุณนครวีรประวัติค่ะ รางวัลภาพยนตร์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยยอดเยี่ยม Best Cultural Promotion Film นะคะ ได้แก่บุพเพสันนิวาสสอง แล้วก็ยังได้รับรางวัลเทคนิคการสร้างภาพพิเศษยอดเยี่ยมด้วยสำหรับบุพเพสันนิวาสสองนะคะ และภาพยนตร์ไทยยอดนิยม Most Popular Thai Film ได้แก่ภาพยนตร์เรื่องเฟื่อน
อืม
ก็คือแฟนกับเพื่อนแหละเนาะ
รวมกันเป็นเฟื่อน
นำแสดงโดยคู่จิ้นนุกปายนะคะ นี่ก็เป็นรางวัลพิเศษสามรางวัลนะคะ
และก็ภาพยนตร์ที่สามารถกวาดรางวัลไปได้มากที่สุดประจำปีนี้นะครับ คือภาพยนตร์เรื่องวันสุดท้ายก่อนบายเธอ One for the Road นะครับ กวาดไปได้มากถึง เจ็ด รางวัลใหญ่ๆด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลกำกับศิลป์ยอดเยี่ยม รางวัลดนตรีประกอบยอดเยี่ยม รางวัลเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยม จากเพลงถ้าเธอซึ่งขับร้องโดยสแตมอภิวัตรและก็วีวิโอเลตนะฮะ แล้วก็สาขาที่ ห้า ก็คือรางวัลบันทึกเสียงและผสมเสียงยอดเยี่ยม รางวัลกำกับภาพยอดเยี่ยม และรางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยม ซึ่งได้แก่ไอซ์สึณัฐรัตน์นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าปีนี้เดินสายกวาดรางวัลนักแสดงนำชายมาแล้วแทบทุกเวทีเลยสำหรับไอซ์สึนะฮะ
เพราะเขาต้องลดน้ำหนักใช่ไหมเพื่อรับบทเป็นผู้ป่วยเออเป็นคนที่ป่วยเป็นมะเร็งนะเออก็เลยเห็นความทุ่มเท
เออ แล้วก็โดนกิสามารถกินใจได้กับบทบาทเนี่ยที่แสดงออกมานะฮะ
อ่า ค่ะขณะที่รางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ญาญ่าอุรัสยา จากภาพยนตร์เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ Fast and Feel Love นะคะพีทพัชระค่ะคว้ารางวัลผู้แสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่อง โอ เอ็ม จี รักจังหวะผิดจังหวะส่วนรางวัลผู้แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมได้แก่อัศมาพรสมัครพันธ์จากภาพยนตร์เรื่อง Blue Again แล้วก็ยังคว้ารางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมไปด้วย จากภาพยนตร์เรื่อง Blue Again เนี่ยนะคะ
อ่า
ขณะที่รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่ผู้กำกับชั้นครูผู้ล่วงลับค่ะหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลนะคะหรือว่าหม่อมน้อยจากเรื่องมายาพิศวงค่ะซึ่งมายาพิศวงยังได้รับรางวัลออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมแล้วก็ยังมีรางวัลเทคนิคพิเศษการแต่งหน้ายอดเยี่ยมได้แก่พี่นาคสามรางวัลลำดับภาพยอดเยี่ยมได้แก่ภาพยนตร์เรื่องเวลา รางวัล
Anatomy of Time ใช่ไหม
ใช่แล้วก็รางวัลภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมได้แก่สกาล่าที่ระลึกรอบสุดท้ายก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลนะคะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้ได้รับรางวัลกันค่ะ
อ่า
ค่ะก็วันนี้ก็ยินดีกับทุกๆรางวัลนะคะ ก็ภาคภูมิใจแทนผู้สร้างภาพยนตร์ไทยนะคะ นักแสดงนำชายหญิงทุกท่านผู้เกี่ยวข้องทุกๆท่านค่ะก็คือเป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างภาพยนตร์ไทยนะคะ ก็ถือว่า เป็นกำลังใจให้หนังไทยหรือภาพยนตร์ไทยของเราเนี่ยมีซอฟต์พาวเวอร์ที่จะเข้าไปสู่ตลาดโลกค่ะค่ะก็สำหรับบุพเพสันนิวาสสองก็ มีความเป็นไทยก็ดีใจค่ะที่คนไทยได้ มี ความสำคัญของชุดไทยที่แต่งชุดไทยออกมาสู่สังคมหรือออกมาดูภาพยนตร์นะคะ ก็อยากจะสนับสนุนแล้วก็ขอบพระคุณมากค่ะที่ได้คนไทยรักหนังไทยแล้วก็ แต่งชุดไทยด้วย <laughs> ต้องขอบพระคุณมากค่ะ
จริงๆ Fast and Furious Love เป็นหนังที่แบบย่าชอบมากๆค่ะ มันคือแบบ creative process ที่รู้สึกว่าลงตัวมากๆ นานๆที่จะเจอ magic moment ได้แบบทุกวัน ก็เลยรู้สึกดีใจมากๆที่ได้รางวัลนี้ค่ะย่าว่ามันคือการรวมตัวแบบบุคคลที่ เจอกันแล้วคลิกทันทีค่ะ มันเลยทำให้ทุกอย่างแบบว่า flow แล้วก็ message ที่พี่เต๋ออยากจะนำเสนอมันออกมาอย่างชัดเจนค่ะ
ได้รางวัลเดียวแต่ว่าทีมงานทุกคนได้ก็ประมาณ เจ็ด รางวัลครับ ก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้มีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้ One for the Road ครับ เพราะว่าตัวโปรเจกต์เองก็ได้ไปสู่สายตาชาวโลกด้วยครับ แล้วคนไทยก็support มากๆ แล้วก็ทีมงานที่ทำภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นคนไทยทั้งแทบทั้งหมดเลยครับ ก็รู้สึกว่าเออเราเป็นส่วนหนึ่งของของโปรเจกต์ภาพยนตร์ไทยอย่างที่ ผมพูดนะครับว่าแบบเออเรากำลังพยายามทำให้มันดีที่สุด แล้วก็พยายามทำให้มันเต็มที่ที่สุด แล้วก็เชื่อว่าทีมงานทุกๆคนในวงการในอุตสาหกรรมนี้ก็ตั้งใจมากๆครับผมหายเหนื่อยครับจริงๆตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ถ่ายจบรู้สึกหายเหนื่อยแล้วครับรู้สึกว่าได้ถ่ายทอดตัวละครอย่างเต็มที่แล้ว แล้วก็ทำหน้าที่ในฐานะแสดงของตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วครับผมก็ก็ก็ดีใจครับ
คือจริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นนักแสดงอะค่ะ เป็นคนตัดต่อ แล้วนี่ก็เป็นเรื่องแรกที่เล่นแล้วก็ได้รางวัล ก็เลย
ว้า
ก็เลยรู้สึกว่าก็ก็
ว Yeah.
ก็ก็จริงๆก็รู้สึกคือมันยากอะค่ะหมายถึงว่าไม่เคยแสดงมาก่อน ก็คือการที่ได้ก็เลยรู้สึกค่อนข้างดีใจมากๆเลยค่ะ แต่ว่าใดๆก็คือขอบคุณทีมงานทุกๆคน เพราะว่าในฐานะที่เราก็เป็นทีมงานมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าการทำหนังเรื่องนึงมันไม่ได้ ตัวละครตัวหนึ่งมันเกิดจากคนหลายๆคนประกอบสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็อยากจะขอบคุณทีมงานทุกคน ขอบคุณผู้กำกับอะไรที่เลือกมาเพราะปกติก็คือแค่เขียนบทกับ <laughs> แค่ตัดต่อหนังใช่ค่ะ ก็รู้สึกแปลกดีที่ได้แล้วก็ดีใจด้วยค่ะ
ว้าว ดีใจครับ คือ มันเหมือนจะเป็นรางวัลบุคคลเนาะแต่ว่าภาพยนตร์มันทำหลายคน ผมเล่นคนเดียวก็ไม่ได้ มันเป็นรางวัลเหมือนแทนให้ทีมงานทุกคน ให้ผู้กำกับ ให้นักแสดงทุกคนทุกคนที่ทำงานเบื้องหลังเรื่องนี้จริงๆมันคือรางวัลพวกเขาอะฮะผมก็เลยดีใจมากที่ อย่างน้อยเราได้เอาของกลับบ้านไปให้ทีมงาน ไม่รู้สิตอนผมขึ้นไปก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าสุพรรณหงส์นี่ผมก็ผ่านมาสามรอบแล้วนี่ก็ ได้จนได้ครับใจมากๆครับ
อ่ะ
อ่า
แสดงความยินดีกับทุกรางวัลด้วยนะคะ
ใช่ครับ
สุพรรณหงส์
ครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ
ค่ะจัดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ